เมนูวันนี้เรามาทำปลานึ่งกระเทียมกันครับ อย่างแรกเลยครับเนื้อปลานิลนะครับเนื้อปลานิลตัวนี้ก็โอ้โหตัวใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับแต่ตัดเป็นชิ้นๆก็จะได้เอาไปนึ่งได้ง่ายหน่อยเป็นชิ้นเป็นอันนะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่อยากจะใช้ปลาตัวอื่นหรือว่าปลาชนิดอื่นก็แล้วแต่เลยชอบปลาชนิดไหนก็ทำแบบนั้นแล้วกันนะครับ ในส่วนปรุงรสต่างๆนะครับแน่นอนเลยครับก็ต้องมีตัวกระเทียมครับตัวนี้จะเป็นกระเทียมสับนะครับก็ประมาณสักหนึ่งขีดนะครับหรือว่าอาจจะใช้มากกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเรามีปริมาณปลามากน้อยแค่ไหนนะครับใช้กระเทียมเยอะก็จะหอมหน่อยนะครับอันนี้แล้วแต่เรานะครับและนอกจากนั้นก็ยังมีน้ำตาลครับประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเกลือประมาณสักหนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสก็ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันครับน้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ซีอิ๊วนะครับก็เป็นซีอิ๊วขาวนะครับประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะกว่าๆก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาผสมกันดูนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคลุกกับทั้งกระเทียมแล้วก็ทั้งตัวเนื้อปลาด้วย อีกส่วนหนึ่งครับก็เป็นผักต่างๆที่เรามาใส่ในปลานึ่งของเราช่วงสุดท้ายนะครับก็มีต้นหอมครับก็ทั้งเป็นต้นหอมเป็นต้นๆแบบนี้แล้วก็ต้นหอมซอยเอาไว้โรยหน้านะครับแล้วก็ยังมีพริกแดงชี้ฟ้าเพื่อจะนำมาประกอบในการนึ่งปลาด้วยเช่นกันครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มปรุงรสเนื้อปลากันก่อนเลยครับ ก็ใส่ผงปรุงรสไปสักประมาณหนึ่งครับ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยครับจะลดความคาวของตัวเนื้อปลาและสุดท้ายน้ำมันงาครับน้ำมันงาก็จะทำให้ปลาหอมขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็จัดการคลุกเคล้ากันไปเลยครับคลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะฮะ เมื่อเราปรุงรสเนื้อปลาเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้มันหมักอยู่สักครู่นึงครับในระหว่างนี้เราก็มาเตรียมปรุงรสตัวกระเทียมกันต่อครับเริ่มต้นด้วยแน่นอนตัวกระเทียมครับ หลังจากนั้นคลุกเคล้ากระเทียมด้วยผงปรุงรสครับ น้ำตาล แล้วก็เกลืออีกเล็กน้อยครับ ก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้มันเรียบร้อยนะครับเราก็จะกระเทียมที่มันมีรสชาติขึ้นมาระดับหนึ่งเลย นี่เรามาถึงตอนสำคัญครับตอนนี้เราจะเพิ่มความหอมให้กับตัวกระเทียมเราตั้งน้ำมันไว้ร้อนๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะน้ำมันเนี่ยมาราดตัวกระเทียมกันครับ เราก็ได้กระเทียมที่มีความหอมระดับหนึ่งเลยนะครับผสมกับน้ำมันเรียบร้อยแล้วตอนนี้สุดท้ายครับเราก็เติมตัวซีอิ๊วขาวเข้าไปได้เลยจะได้คลุกกับตัวกระเทียมไปด้วยนะครับ ตอนนี้เราได้เนื้อกระเทียมเรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นต่อไปก็คือมาเตรียมตัวปลากันได้เลยครับตอนนี้จัดปลาลงหม้อนึ่งเรียบร้อยแล้วก็ราดกระเทียมเลยครับ เมื่อเตรียมเนื้อปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เตรียมหม้อนึ่งได้เลยครับ เราก็กะว่าจะนึ่งประมาณสักยี่สิบนาทีก่อนแล้วกันนะครับให้เนื้อปลามันค่อนข้างจะสุกสักเล็กน้อย ตอนนี้ผ่านไปยี่สิบนาทีเรียบร้อยแล้วเรามาเปิดกันดูครับว่าตัวปลาจะเป็นยังไงบ้าง โอ้เนื้อปลาค่อนข้างสุกดีเลยครับแต่หัวปลาอาจจะยังแดงๆอยู่นะก็เดี๋ยวเราต่ออีกสักนิดนึงนะครับแต่ว่าช่วงนี้เราใส่ตัว ต้นหอมครับลงไปได้เลยแล้วก็พลิกอีกสักเล็กน้อยนะครับมันจะได้ดูสวยงามขึ้น อ่ะเดี๋ยวเรานึ่งต่อประมาณสักห้านาทีครับ อืม โอเคเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ตัวเนื้อปลาสุกเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะเรียบร้อยนะครับก็โรยตัวต้นหอมซอยอีกสักเล็กน้อยครับอืม เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ ปลานึ่งกระเทียมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย รายการสาระเมนูอาหารครับทำกันง่ายๆเลยจับนั่นผสมนี่แป๊บเดียวได้เมนูอร่อยๆมาทานกันนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับและต้องขอขอบคุณปอเจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาจอบครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆและสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยนะครับ ฟาร์มปลาที่ไหนครับอยากได้พันธุ์ปลาเลี้ยงง่ายโตไวกำไรดีติดต่อเข้ามาได้นะครับทางฟาร์มยินดีให้คำแนะนำและก็คำปรึกษาคำแนะนำดีๆกับการเลี้ยงปลานะครับที่เหมาะกับฟาร์มของท่านและที่ฟาร์มครับยังมีเทคโนโลยีและก็เครื่องมือที่ทันสมัยเพื่อให้มั่นใจได้ว่าพันธุ์ปลาที่เลี้ยงจะปลอดภัยไร้โรคติดต่อนะครับเพื่อให้ฟาร์มปลาของท่านนะครับได้ผลิตปลาที่มีอนามัยดีส่งต่อปลาคุณภาพให้กับลูกค้าของท่าน ส่วนคลิปหน้านะครับเราจะทำเมนูอะไรอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับและถ้ากดหัวใจให้กันด้วยก็จะยิ่งดีมากๆเลยถึงเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วยแล้วเราจะได้กลับมาทำเมนูอร่อยๆด้วยกันอีก ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ